สวัสดีครับผมมโนกนักเล่าข่าวครับกราบนมัสการท่านอาจารย์วินัยฮะไหนๆมาแล้วก็กราบ นมัสการเรียนถามท่านเรื่องข่าวเรื่องพระพุทธศาสนาเราฮะเรื่องพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครับท่านมีความเห็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวด้านลบก็เยอะมากด้านบวกก็เยอะมากเหมือนกันอยากให้ท่านให้ความรู้สาธุชนว่าข่าว ก็คือข่าวหรือว่า fake news หรืออะไรนะท่าน ถามท่านครับ
เจริญสุขโยมมโนกแล้วก็สาธุชนทางบ้าน เรื่องของข่าวพระเนี่ยนะมันก็เหมือนโยม เพราะว่าเราเอาโยมมาทำพระ
ครับ
คนบวชเนี่ยมีหลายประเภท หนึ่งบวชเพราะต้องการพ้นทุกข์ ผู้นี้ศรัทธาตั้งมั่นก็มักไม่มีปัญหา สองบางคนบวชเพราะไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนบวชดีกว่า สามบวชเพราะใฝ่ใจศึกษาอยากรู้อยากเห็นอย่างฝรั่งบางคนมาบวชในศาสนาพุทธเนี่ยเขาอยากรู้อยากเห็นว่าศาสนาพุทธมีดีอะไรก็มา แล้วก็สามบวชเพื่อทำลายบางคนปลอมมาบวชก็มี
ครับ
อย่าลืมว่าศาสนากับการเมืองเนี่ยนะทุกวันนี้นะมีศาสนากับการเมืองเนี่ย เราคงต้องศึกษาอีกเรื่องหนึ่งขณะนี้มีศาสนากับการเมืองมีศาสนาอยู่ศาสนาหนึ่ง เขาชอบเล่นการเมืองเอาการเมืองมาเล่นศาสนา แล้วพยายามจะสร้างข่าวทำลายพุทธ รวมทั้งองค์กรบางองค์กรเราไม่ต้องเอ่ยถึงเขามีองค์กรตรงนี้เขามีองค์กรลับนะที่จ้องทำลายพุทธโดยตรงเลย แล้วก็เราจะเห็นว่าพระบางดังเนี่ยนะบางทีพระดังๆเนี่ยไม่ผิดจริงนะไปสืบสาวเล่าเรื่องแล้วหาเรื่องผิดไม่ได้ แต่เนื่องจากพระบางองค์เนี่ยไปพลาดท่า เป็นพระแต่ไปทำกิจนอกกิจของสงฆ์เช่นพระตั้งมูลที่เลี้ยงเด็กกำพร้า พระไปตั้งมูลที่เลี้ยงสัตว์ช่วยเหลือสัตว์ พระไปตั้งมูลที่สอนหนังสือเด็ก เมื่อทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ คนดีเข้ามาคนชั่วเข้ามาแล้วมันก็ฉวยโอกาสเนี่ยสอดแทรกยัดเยียดสิ่งไม่ดีไม่งามมาให้พระสงฆ์จนพระสงฆ์มีเรื่อง ส่วนเรื่องพระที่เป็นข่าวจริงทำผิดจริงเนี่ยก็มีอยู่สองประเภท อีกประเภทหนึ่งก็คือ อาจจะจริงเพราะคนที่มาบวชพระบางคนก็ไม่มีความพร้อมเราเอาพระมาทำโยมพระเก่งๆพระดีๆหรือโยมเก่งๆดีๆเมื่อมาบวชพระก็จะเป็นพระที่ดี แต่โยมที่ป้อแป้อยู่แล้วเป็นโยมก็ย่อป้อแป้ย่อแย่เอาตัวไม่รอดพอมาบวชพระก็แพ้ศาสนาเอาศาสนามาหากินหรือออกจากคุกออกตารางมาเคยติดคุกติดตารางมาแล้วพอพ้นโทษก็จะมาบวชพระบางคนก็ตั้งเนื้อตั้งตัวกลับใจใหม่เป็นพระที่ดีแต่บางคนมีนิสัยเก่าสันดานเก่าอยู่ไม่ดีก็เอามาใช้กับพระ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ที่ต้องระมัดระวังเข้มงวดในการตรวจสอบทุกวันนี้ก็มีการตรวจใบสุทธิไม่ใช่มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามคือการปลอมบวชตอนนี้อาตมาได้ข่าวว่ามีลัทธิบางลัทธิ ปลอมมาบวชในศาสนาพุทธไม่ได้นับถือพุทธแต่ปลอมบวชในศาสนาพุทธแล้วก็มาทำได้ข่าวว่ามีค่าหัวนะอันนี้ต้องสืบฝ่ายความมั่นคงต้องไปตรวจสอบดูได้ข่าวว่ามีคนปลอมบวชมาเป็นพุทธแล้วได้เงินเดือน ไม่บิณฑบาตไม่กิจนิมนต์แต่มีเงินทำกิจกรรมเดินทางไปนู่นมานี่แล้วก็พยายามสอดไส้ทำลายพุทธก็มีในกลุ่มชาวพุทธที่เป็นนักต่อสู้เนี่ยเวลาเขาประชุมพุทธเนี่ยนะประชุมกลุ่มชาวพุทธเนี่ยเคยมีพระสงฆ์บางรูป ไม่รับกิจนิมนต์ ไม่บิณฑบาตไม่สวดมนต์ ไม่ทำวัดไม่ทำสิ้นไม่สังฆกรรมใครและอยู่อิสระอย่างโดดเดี่ยวแต่ไปสอดแทรกร่วมประชุมกับเขาด้วยอยากรู้อยากเห็นว่าชาวพุทธทำอะไรกันเราตอนหลังเราก็จับได้ว่าเอ้ยคนพวกนี้มีแปลกสืบไปสืบมามีประวัติบ้านอยู่ในภูมิภาค ชายแดน ในกลุ่มเสี่ยงที่ก่อการร้ายเราจึงรู้ว่าอ๋อทุกวันนี้มีกลุ่มสอดไส้มาครับ
อย่างนี้ครับท่านคือ ข่าวเนี่ยนะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาฟังปุ๊บเขาเชื่อเลย เขาจะไม่สอบสวนอย่างอันนี้ผมเป็นนักข่าวนะผมทราบเพราะว่าผมเคยเห็นเลยแหละว่า พระเนี่ยเป็นพระปลอมอ่ะท่าน ทำความเสื่อมเสียให้พระพุทธศาสนาแล้วก็ผมก็เลยบอกเพื่อนๆหรือบอกเพื่อนนักข่าวบอกว่า พระก็คือคนแต่ว่าพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่นะฮะท่านให้ความหมายยังไงว่า ศาสนาเรากับบุคคลเนี่ยกับพระเนี่ย จะยังไงฮะท่าน
เรื่องนี้นะเดี๋ยวย้อนไปอีกนิดนึงเรื่องคนปลอมบวชเนี่ยอาตมาเคยเจอกับตาเลย
ครับ
ที่รู้เพราะอะไรไหม พระสงฆ์เนี่ยในวินัยของสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์เนี่ยจะยืนฉี่แบบคฤหัสถ์ไม่ได้
ครับครับ
ในที่สาธารณะเนี่ยพระสงฆ์ต้องเข้าส้วมเข้าห้องน้ำแล้วนั่งบนโถส้วมปัสสาวะ แต่วันนั้นอาตมาเข้าไปปั๊มแห่งหนึ่งปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งอาตมาตกใจ พระสงฆ์จะเข้าห้องน้ำไม่เข้าห้องน้ำกับโยมแบบที่มีประตูปิด แต่มายืนโถฉี่ถลกจีวรโถฉี่อาตมารู้เลยเฮ้ยนี่มันพระปลอมบวชนี่หว่าแต่วันนั้นเราเร่งรีบมากเราก็ได้แต่สงสัยเราบอกเฮ้ยเพราะว่าสัญชาตญาณของพระเนี่ยคนที่บวชเป็นพระอาชีพเนี่ยนะแล้วรู้จริงในธรรมวินัยเนี่ยเขาจะไม่ยืนปัสสาวะในโถฉี่หันหน้าเข้าหาโถฉี่คู่กับโยมเป็น10แถวเป็น10คนเนี่ยนะไม่มีพอถึงก็ถลกจีวรฉี่แบบนั้นเลยบอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่พระนะนี่หว่าแบบเนี้ยแต่เราก็ไม่กล้าที่จะตำหนิท่านแต่เรารู้ว่าเฮ้ยมันผิดปกติแล้วหน้าตาก็แปลกๆเพราะตรงนี้มีแน่แล้วส่วนโยมทางบ้านเนี่ยก็อยากให้โยมใช้วิจารณญาณนึกถึงพระที่ดีอย่าลืมว่าข่าวทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนข้าราชการที่ดีก็มีไม่ดีก็มีทหารตำรวจที่ดีก็มีไม่ดีก็มีเราต้องนึกถึงตรงนี้ว่าธรรมชาติของคนและพระและพระเจ้าท่านก็บัญญัติไว้แล้วในธรรมวินัยถ้าไม่ดีท่านก็จับสึกได้วันนี้มหาเถรสมาคมก็มีกฎของมหาเถระว่าทำไม่ดีไม่งาม ไม่เหมาะสมเนี่ยท่านก็จับสึกแล้วใครมีข่าวสารเหล่านี้ก็ช่วยกันแจ้งแล้วก็ระมัดระวังด้วยว่าข่าว fake news ที่พยายามทำลายสงฆ์ตอนนี้มีคนจับได้แล้วว่ามีคนที่เป็นต่างศาสนามีลูกมีเมียแต่ปลอมมาบวชก็มีเยอะครับมีเยอะแค่นี้
อีกเรื่องหนึ่งครับท่านตอนนี้ก็มีข่าวเด็กเชื่อมจิตแล้วก็มีข่าวสามเณรใบบุญที่ว่าบวชแล้วไม่ยอมสึกไม่อยากสึกก็มีคนมากล่าวหานินทาครอบครัวของ สามเณรใบบุญว่าแม่เขาเนี่ยมาหากินเอาลูกมาหากินตอนนี้เขาขายสบู่ให้ท่านแล้วขายสบู่นี่ขายดีมากแล้วก็สบู่สมมุติว่าก้อนละ10 บาทเนี่ยคนก็ให้100เลยไม่ต้องทอนคือจะได้ไปทำบุญแล้วก็แม่ใบบุญก็ให้โอนเข้าบัญชีตัวเองก็มีคนไปนินทาอีกว่าเห็นไหมล่ะผลประโยชน์ต่างตอบแทนคุณเอาลูกมาหากินเอาเงินไปนู่น แต่ว่าที่ผมได้ข่าวมาแม่น้องใบบุญเนี่ยเป็น เขาเรียกพุทธมามกะที่ดีมากบริจาคเยอะมากบริจาควัดเป็นสิบสิบล้านเลยนะท่านที่ผมสอบนะครับท่าน
ก็ คืออย่างนี้เรื่องน้องใบบุญเนี่ยนะหรือน้องใบบุญหรือน้อ
ครับ แล้วก็อีกน้องหนึ่งคือน้องไนท์
งเชื่อมจิตน้องไร้เชื่อมจิต
น้องเจมจิตนี่น้องไนท์
อาตมาแบ่งเป็นสองวาระนะ
ครับ ครับ
วิเคราะห์น้องใบบุญกับน้องเชื่อมจิตเนี่ยขอแบ่งเป็นสองวาระวาระที่หนึ่งเนี่ย
ครับครับ ครับ
เด็กที่เป็นเด็กอาชญะ เด็กที่เป็นเด็กอาชญะเป็นเด็กดีเด็กเก่งเด็กมีคุณธรรมเนี่ยเราต้องส่งเสริมสนับสนุนไม่ควรไปทำลายไปให้ร้ายหรือไล่บี้เขาเพราะเด็กติดเกมเด็กติดยาเด็กติดเหล้าเด็กติดบุหรี่เนี่ยเราควรจะเยียวยารักษา นะเด็กพวกนั้นเราควรจะป้องกันและทำลายแต่วันนี้เด็กกลุ่มหนึ่งมีส่วนน้อยไม่ถึง 1% เป็นเด็กอัจฉริยะเป็นเด็กดีเด็กมีบุญ เป็นอภิชาตบุตรว่างั้นนะเกิดมาแล้วศึกษาธรรมะเกิดมาแล้วรู้ธรรมะแตกฉานเด็กพวกนี้นะชาวพุทธต้องช่วยกันรักษา กระทรวง ธรรมชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะกระทรวง
กระทรวง
ทรัพยากรมนุษย์ต้องรักษา
ใช่ครับใช่ครับ
สำนักพุทธต้องช่วยกันดูแลไม่ใช่ออกข่าวประโคมทำร้าย
ครับ อืม
น้องเชื่อมจิตน้องไนท์น้องใบบุญเนี่ยนะกระทรวง พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต้องเข้ามาช่วยเทคโอเวอร์ชี้ให้ถูกทางแนะนำให้ถูกทางว่าให้เขาไปเรียน นักธรรมตรีโทเอกซะหรือไม่ก็มาบวชเรียนซะให้ศึกษาธรรมวินัยซะเพื่อจะได้สอนธรรมะให้ถูกทาง แต่ไม่ควรไปโจมตีให้ร้ายเขาทำให้เด็กเสียโอกาสแล้วต่อไปเด็กคนไหนที่เติบโตมาอยากจะเป็นเด็กเก่งเด็กดีเด็กอัจฉริยะก็ไม่กล้าแสดงตัวแล้วดูที่เนี่ยดูน้องใบบุญดูน้องไนท์ดิพอดังขึ้นหน่อยโดนโจมตีกันหมดเลยอันนี้คือนัยยะหนึ่งนะว่าการปฏิบัติต่อเด็กอัจฉริยะต้องปฏิบัติแบบไหน อีกนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองกฎหมายอาญา ใครทำผิดคดีบ้านเมืองคดีอาญาช่อโกงหรือหลอกลวงเอาศรัทธามาหลอกลวงเพื่อหวังเงินอันนั้นเป็นข้อกฎหมายต้องดูกันไป
ช่อโกง หลอกลวง ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มีลูกที่ดีเนี่ย พ่อแม่ก็คงไม่คิดชั่วคิดร้ายวันนี้เนี่ยกรณีน้องใบบุญเนี่ยกับน้องไนท์เนี่ยผมอยากให้ เจ้าที่ของรัฐในบ้านเมืองเนี่ยให้ความเป็นธรรมแล้วก็เข้ามาดูด้วยความเป็นธรรมแล้วก็เรื่องเหล่านี้ควรจะจัดการเชิงบวก ควรจะใช้การบริหารจัดการเชิงบวกไม่ใช่เชิงลบ
มันอย่างนี้ครับท่านเพราะว่ามันมีคดีหนึ่งที่ว่าท่านเคยได้ยินไหมว่าคนคนหนึ่งที่เอาเรื่องเข็มทิศชีวิต มาจัดสัมมนาเนี่ยเข็มทิศชีวิต ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแล้วก็ศาลตัดสินว่าผิดจริงแล้วก็เอาโยงใยศาสนามาเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยมาหากินศาลท่านตัดสินนะคำพิพากษาบอกว่า ห้ามบุคคลใดบุคคลหนึ่งเอาคำสอนของพระพุทธศาสนามาทำมาหากินเพราะว่าเขา รายได้เขาเป็น40 ล้านครับ เข็มทิศชีวิตน่ะผมไม่เอ่ยชื่อเลยท่านน่าจะรู้ครับ
ถ้า การคนเนี่ยคนที่ทำความดีเนี่ยต้องกินข้าวต้องใช้น้ำมันขับรถ
ครับ
ถ้าใช้เพื่อยังชีพเนี่ยไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้ามาหวังกอบโกยก็เหมือน
อันนี้ผลประโยชน์เลยครับผลประโยชน์เลย
ประโยชน์นั้นในเรื่องหนึ่งเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์แล้วก็ทำเข้าขั้นหลอกลวงหรือเข้าหาแสวงกำไรเอาธรรมะพุทธเจ้ามาแสวงกำไรเนี่ยก็ไม่ถูกเพราะธรรมะพุทธเจ้าท่านแจกฟรี
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
หรือแม้แต่ทุกวันนี้นะเราก็มองกันว่า ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นพระสงฆ์เนี่ยท่านแสดงธรรมท่านปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านได้ของฟรีท่านมีกุฏิฟรีจีวรฟรีนะแต่ว่าน้ำไฟไม่ฟรี
ครับ
และเดินทางก็ไม่ฟรีแต่ถามว่าความเหมาะสมจุดสมดุลของการจับเงินจับทองของพระสงฆ์จะทำยังไงหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินต้องไปหาหมอต้องนั่งแท็กซี่จะทำยังไง ก็ต้องรัฐบาลฝากรัฐบาลซึ่งเป็นโยมอุถากของพระสงฆ์ดูแลพุทธศาสนาจะต้องดูแลนะและอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาอยากฝากก็คือว่าเรื่องของศรัทธาและความเชื่อเนี่ยไม่ควรจะเอามาโจมตีกัน เพียงแต่ว่าคนที่มีศรัทธาเฉพาะตัวเฉพาะตนอย่าอ้างว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าสิ่งใดที่ท่านพบเห็นเองค้นพบจากการประพฤติปฏิบัติเองต้องบอกว่านี่เราพบเองเราค้นเองห้ามไปอ้างว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าเพราะถ้าคุณอ้างคำสอนพุทธเจ้าปุ๊บเนี่ยต้องตรวจสอบในธรรมวินัยหรือพระไตรปิฎกว่าตรงหรือไม่ ถ้าอ้างว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าต้องชี้แจงได้ว่าอยู่ในหมวดไหนมาตราหมวดไหน แล้วก็ในธรรมขันธ์ไหนธรรมบทไหนถึงจะอ้างได้ว่าธรรมวินัยแต่ไม่ใช่ว่าค้นพบเองแล้วอ้างว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าไม่สมควรนะแต่อีกเรื่องหนึ่งการที่คนค้นพบด้วยตนเองและสอนเองเนี่ยต้องบอกได้ว่าตัวเองเจอเองอย่าอ้างเป็นคำสอนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการผิดต่อธรรมวินัยและอีกเรื่องหนึ่งคือโยมเนี่ยเขาไม่ได้สังกัดมหาเถรสมาคม โยมไม่ได้สังกัดสำนักพุทธเพราะฉะนั้นการสอนธรรมะเนี่ยของโยมเนี่ยไม่ผิดเขาไม่ผิดกฎหมายนะ ถึงแม้จะสอนผิดธรรมวินัยเขาไม่ผิดกฎหมายเพียงแต่มันเป็นศรัทธาและความเชื่อของเขา แต่ถ้าเป็นพระเนี่ยสังกัดมหาเถระสังกัดสำนักพุทธถ้าสอนผิดหมวดหมู่ธรรมะเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายถือว่าผิดคำสอนนะ
โอเคครับกราบนมัสการครับท่านก็ขอบคุณท่านมากครับที่มาให้ความรู้วันนี้ครับก็ ฟังแล้วก็คิดตามครับกราบนมัสการขอบคุณท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สาธุโยมเจริญสุขโยม